สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผลและบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง เป็นพระที่หลวงตามหาบัวให้การรับรอง ในด้านการปฏิบัติจากจริยวัตร หลวงปู่รูปนี้ได้ชื่อว่า ท่านต้องเป็นพระที่บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว พระอริยสงฆ์รูปนี้ ได้การเคารพนับถือ จากชาวอีสาน และผู้ศรัทธา ในพระปฏิบัติกรรมฐานและผู้ที่ศรัทธา ในพระปฏิบัติสายกรรมฐาน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพระเถระวิปัสสนา สายพระป่า เป็นพระ วิปัสสนากรรมฐาน รุ่นครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบัน ที่ จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รู้จัก และเพื่อที่จะนำไปเป็นข้อมูล ในการที่จะตามไปกราบไหว้ และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจ และเพื่อเป็นการเผยแผ่ บารมีขององค์ท่านให้กับสาธุชนทั่วไป ได้รู้จักท่านมากขึ้น พระอริยสงฆ์พระเถราจารย์พระเดชพระคุณ รูปที่จะแนะนำให้รู้จักรูปนี้คือ หลวงปู่ประสาร สุมโน หรือพระครูสุมนสารคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าหนองไคร้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ปัจจุบันสิริอายุของท่านครบ เก้าสิบสอง ปี ในวันที่ สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หลวงปู่ประสาน ท่านบวชเป็นสามเณร เมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่วัดสว่าง เมื่อบวชแล้ว ท่านอยู่จำพรรษาที่วัดป่าอุดมสมพร ในขณะที่ท่านบวชเป็นสามเณรนั้น ได้มีโอกาสสดับพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นครั้งแรกด้วย หลวงปู่ประสาร สุมโน ท่านได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่วัดโพธิสมพร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ประสาน ท่านเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปัจจุบันท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานรุ่นครูบาอาจารย์อาวุโส มีอัธยาศัย อันนุ่มนวล ควรที่ยึดถือท่านเป็นแบบอย่าง ของบุรพาจารย์ในยามนี้ ความเป็นอยู่ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ต่างๆถือเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะแก่การครองเพศสมณะ เป็นอีกพระเถระรูปหนึ่ง ของพระวิปัสสนาสายพระป่า ของหลวงปู่เสากันตสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ได้พบเห็นมาว่า ท่านเป็นพระที่สงบเสงี่ยมในศีลสังวร และมีจิตใจที่เยือกเย็น ในการสนทนา ท่านก็พูดเบาๆ พอได้ยิน ท่านจึงมีลูกศิษย์ลูกหา มากมายในทุกวงการ หลวงปู่ประสาร สุมโนวัดป่าห้องไคล้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ได้รับการเคารพนับถือจากชาวอีสานและผู้ที่ศรัทธาในพระปฏิบัติ สายกรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ประสารท่านเป็นหนึ่ง ในพระที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ให้การรับรองในด้านการปฏิบัติ จริยวัตร ของหลวงปู่ประสาร เชื่อได้ว่าท่าน ต้องเป็นพระที่บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว หลวงปู่ประสารท่านเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง ที่มีจิตศรัทธาตรงต่อพระพุทธเจ้า เราจะเห็นได้ว่าท่านได้สร้างจำลอง พระพุทธเมตตา ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่พุทธคยา ประเทศอินเดีย พร้อมกับเจดีย์ พระพุทธเมตตา หลวงปู่ประสารท่านเป็นพระ นักพัฒนาและนักปฏิบัติกรรมฐาน ที่เคร่งครัด ตามรอยครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่ประสารท่านเป็นพระผู้สงบเสงี่ยม ในศีลและสังวรและมีจิตใจเยือกเย็น ในด้านวัตถุมงคล จะมีลูกศิษย์ ทำถวายหลวงปู่ประสารเป็นครั้งคราว ซึ่ง ท่านไม่อนุญาตให้จัดสร้างแบบพุทธพาณิชย์ ดังนั้น วัตถุมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ประสาร จึงมีน้อย รุ่นไม่เยอะ นานๆจะมีสักรุ่น ให้ลูกศิษย์ได้บูชา หลวงปู่ประสารถือได้ว่า เป็นพระวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ประชาชนชาวอีสาน โดยเฉพาะชาวยโสธร และจังหวัดใกล้เคียง ให้ความเคารพนับถือมากที่สุด ถือเป็นเพชรเม็ดงามแห่งวงพระกรรมฐานในยุคปัจจุบัน ไป เราไปชมกัน ประวัติปฏิปทาของ หลวงปู่ประสาร สุมโน ไปชมกันเลยครับ หลวงปู่ประสาร สุมโน ท่านเป็นพระวิปัสสนาสายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ปัจจุบันท่านเป็นพระวิปัสสนารุ่นครูบาอาจารย์อาวุโส มีอัธยาศัยอันนุ่มนวล ควรที่จะยึดถือท่านเป็นแบบอย่างของบุรพาจารย์ในยามนี้ ความเป็นอยู่ในการประพฤติปฏิบัติต่างๆ ถือเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะแก่การครองเพศสมณะ เป็นอีกพระเถระรูปหนึ่ง ของพระวิปัสสนาสายพระป่าของหลวงปู่เสากันตสีโร และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ได้พบเห็นมาว่า ท่านเป็นผู้สงบเสงี่ยมในศีลสังวร และมีจิตใจที่เยือกเย็น ในการสนทนาก็พูดเบาๆพอได้ยิน จึงมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่มากในทุกวงการ หลวงปู่ประสาร สุมโน หรือพระครูสุมนสารคุณ มีนามเดิมว่าประสาน นามสกุลเผ่าเพ็ง ต่อมาเปลี่ยนนามสกุลเป็นเผ่าพุทธ และในปัจจุบันคือนามสกุลเผ่าพุทธนั่นเอง ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ตรงกับวันศุกร์ แรม สิบสาม ค่ำ เดือนยี่ ปีมะเมีย ที่บ้านหนองเป็ด ตำบลหนองหิน อำเภอยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี ในขณะนั้น ต่อมายกระดับขึ้นเป็นจังหวัดยโสธร โดยแยกการปกครองมาจากจังหวัดอุบลราชธานี จึงถือตามเอกสารทางราชการในปัจจุบันว่า หลวงปู่ประสานเป็นคนบ้านหนองเป็ด ตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร โยมบิดามีนามว่านายกรม โยมมารดามีนามว่า นางขาว นามสกุลเผ่าพุทธ นามสกุลเดิมฝ่ายโยมมารดา คือหงคำ มีพี่น้องชายหญิงสองคน หลวงปู่ประสาน เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดหนองเป็ด จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ชีวิตของท่าน ก็เหมือนเด็กในชนบททั่วๆไป ต้องช่วยพ่อแม่ ทำงานในบ้าน ตามแต่กำลังของเด็กจะช่วยได้ ในยุคนั้น หลวงปู่ประสาน ท่านออกจากโรงเรียนแล้วช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนา เมื่อเสร็จงานไร่งานนา แล้วว่างงานก็วิ่งเล่นตามประสาเด็กชนบทที่ว่างงาน พระอาจารย์ศรีอาน เมื่อเห็นหลวงปู่ประสาน วิ่งเล่นตามประสา คนชนบทจึงถามท่านด้วยความเมตตาว่า มึงอยากบวชบอ ท่านจึงตอบว่าก็อยากบวชอยู่แล้วละ ขอรับพระอาจารย์ ท่านจึงพูดว่า ให้บอกพ่อแม่เสียก่อนท่านจะบวชให้ เมื่อนำเรื่องไปปรึกษาครอบครัว พ่อแม่บอกว่า มึงจะบวชได้บอ พระกรรมฐานฉันข้าวมื้อเดียว หลวงปู่ประสารในขณะนั้นจึงตอบพ่อแม่กลับไปว่า ฉันก็เป็นคน เหมือนพระท่านนั่นแหละ เมื่อท่านอดได้ฉันก็ต้องทำได้ เมื่อไปบอกขออนุญาตจากทางบ้านแล้ว ก็ไปพบพระอาจารย์ศรีอาน ท่านจึงให้โกนหัวบวชขาว ประมาณว่า ให้ถือศีลแปดนั่นแหละ ในต้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่วัดโนนค้อ ซึ่งขณะนั้น เป็นวัดที่พักของพระสายกรรมฐาน ไม่มีพระอยู่ประจำ พระกรรมฐานผ่านมาพักแล้วก็จากไป เป็นอยู่เช่นนั้น พอบวชได้ไม่กี่วัน กลางกลางเดือนมกราคมของปีนั้น เดินทางจากจังหวัดยโสธรไปวัดป่าอุดมสมพร ของพระอาจารย์พันธ์ ที่จังหวัดสกลนคร จนถึงเดือนพฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดสว่าง โดยมีเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโร เป็นพระอุปัชฌาย์ ในการบรรพชา เมื่อบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพร ซึ่งในขณะนั้น พระอาจารย์ฟั่นอาจโรท่านเป็นพระหนุ่มยังจาริกธุดงค์อยู่ที่ภาคเหนือแถวจังหวัดลำปาง และจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำพระสบาย และในพรรษานั้น ได้ข่าวว่า พระอาจารย์มั่น ท่านอาพาธ สามเณรประสานในสมัยนั้นก็เดินทางไปเยี่ยม พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต โดยพระอาจารย์ศรีอาน ได้นำพระเณรไปเยี่ยมพระอาจารย์มั่นที่วัดบ้านหนองผือ โดยไปพักที่ศาลา แม้นว่าจะมีพระเณร ไปไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ รูป แต่ไม่มีเสียงดัง หรือเสียงกระแอมให้ได้ยินเลย การเดินทางของพระครูบาอาจารย์ต่างๆนั้น หรือก็อยู่ในอาการสำรวมระวัง แม้นจะออกเดินไปที่ใด ก็สำรวมระวังอินทรีย์บริเวณวัดนั้น ก็ปัดกวาดสะอาดสะอ้าน จนค่ำ พระอาจารย์มั่นก็ออกมาพบศิษย์และเทศนาอบรมพระเณร เสร็จ สามเณรประสานในขณะนั้นก็มีโอกาสสดับพระธรรมเทศนา จากพระอาจารย์มั่นเป็นครั้งแรก เมื่อจบการเทศนาท่านกลับไปพักที่ศาลา ท่านกล่าวว่าพยายามไม่ให้เกิดเสียงดัง แม้แต่การวางกระโถนท่านก็กลัวจะเกิดเสียงดัง ต้องเอามือรองก้นกระโถนแล้วค่อยๆวางลง แต่พอตกกลางคืนจิตใจเป็นลิงเป็นค่าง ยังมีความคิดวอกแวก จึงพยายามรักษาใจไว้ให้มั่นคง เพราะกลัวว่าจิตนั้นจะฟุ้งซ่าน คิดออกนอกลู่นอกทางจึงนั่งภาวนาจนจิตแตกเหงื่อไหลโทรมกาย ด้วยอานุภาพหรือบารมีความกลัวในพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเพราะเชื่อกันว่า จิตของพระอาจารย์มั่นนั้น ท่านสามารถรู้วาระจิตผู้อื่น และอีกอย่าง เพราะอยู่ในรัศมีของท่านกลัวว่าท่านพระอาจารย์มั่นจะรู้ความคิดที่จิตเกิดวอกแวก เนื่องจากอยู่ในบริเวณของท่าน เพราะบุญบารมีของท่านแก่กล้าจึงไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะจิตใจไม่ยอมหลับยอมนอน คุมจิตรักษาใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน ซึ่งถือว่า เป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ได้บวชมา ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมขณะนั้น แม้หลวงปู่มั่นจะอาพาธ แต่ก็ยังพอเดินได้ออกมารับบิณฑบาต ภายในวัดในขณะนั้นพระอาจารย์มั่นท่านบวชได้หกสิบพรรษาพอดี จนถึงเดือนพฤศจิกายน ท่านพระอาจารย์มั่นอาพาธหนัก บรรดาลูกศิษย์จึงนำท่านลงมาอยู่ที่วัดโนนโค ในขณะนั้น พระอาจารย์กู่ เป็นเจ้าอาวาส เมื่อชาวบ้านได้ข่าวว่าพระอาจารย์มั่นลงมาพักที่วัดโนนโค ผู้คนหลั่งไหลมากราบท่านจำนวนมาก แต่ว่าไม่มีเสียงอึกกระทึก แม้นเสียงไอเสียงจาม ในเดือนพฤศจิกายนนั้น เห็นว่าการอาพาธของท่านพระอาจารย์มั่นไม่ดีขึ้น จึงเอารถมารับไปที่วัดป่าสุทธาวาส ซึ่งยังไม่เจริญ ด้านใต้ของวัดยังเป็นป่ารกทึบอยู่ และได้มรณภาพลงในเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง หลวงปู่ประสาร สุมโน ผู้มากด้วยเมตตา เย็นกายเย็นใจเป็นปกติบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบสอง ที่วัดป่าสว่าง อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้รับการอุปสมบทที่วัดโพธิสมพร จังหวัดอุดรธานี โดยมี ท่านเจ้าพระคุณธรรมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่อ่อนญาณสิริ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุมโน โดยหลวงปู่อ่อนญาณสิริ เมตตาเป็นเจ้าภาพอุปสมบทให้ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และได้ออกธุดงค์ติดตามหลวงปู่ผัน ปาเลสโก ไปทางภาคใต้ ร่วมกับกองทัพธรรมหลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงปู่ประสาร สุมโน วัดป่าหนองไคร้ได้รับการเคารพนับถือจากชาวอีสาน และผู้ที่ศรัทธาในพระปฏิบัติสายกรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ประสาน เป็นหนึ่งในพระที่หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ให้การรับรองในด้านการปฏิบัติ จากจริยวัตร ของหลวงปู่ประสาน เชื่อได้ว่าท่านต้องเป็นพระที่บรรลุธรรมขั้นสูงแล้ว หลวงปู่ประสาน เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่มีจิตศรัทธาตรงต่อพระพุทธเจ้า เราจะเห็นว่า ท่านได้สร้างจำลองพระพุทธเมตตา ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่พุทธคยาประเทศอินเดีย พร้อมกับเจดีย์พระพุทธเมตตา หลวงปู่ประสาน เป็นพระนักพัฒนาและพระปฏิบัติกรรมฐานที่เคร่งครัด ตามรอยของครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น หลวงปู่ประสานท่านเป็นผู้ที่สงบเสงี่ยม ในศีลสังวร และมีจิตใจที่เยือกเย็น ในด้านวัตถุมงคลจะมีลูกศิษย์ทำถวายหลวงปู่ประสานเป็นครั้งคราว ซึ่งท่านจะไม่อนุญาตให้จัดสร้างแบบพุทธพาณิชย์ ดังนั้นวัตถุมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ประสานจึงมีน้อย รุ่นไม่เยอะ นานๆจะมีสักรุ่นให้ลูกศิษย์ได้บูชาเป็นที่ระลึก ปัจจุบันหลวงปู่ประสานถือว่าเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นที่ประชาชนชาวอีสาน โดยเฉพาะยโสธรและใกล้เคียงให้ความ นับถือมากที่สุด ปัจจุบันหลวงปู่ประสาน อายุได้ เก้าสิบสอง ปี ในวันที่ สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นเพชรเม็ดงาม แห่งวงพระกรรมฐานในยุคปัจจุบัน และเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าหนองไคร้ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรจนถึงปัจจุบัน